สวัสดีครับวิถีคนเมืองเหนือนะครับพี่แอนครับผม กลับมาปะกันแหมแล้วนะครับแหมหนึ่งแรงนะครับ วันนี้จะเป็นเมนูในส่วนของแกงบ่าน้ำเด้อนะครับแกงบ่าน้ำบ้านเฮาเมืองเมืองมาเฮาคนไทยเป็นห้องอย่างอ้วนนะ มะน้ำเออ
น้ำ น้ำเต้า
มะน้ำเต้ามันมันจะเหมือนโอ้บ่ได้เอามือวอสกันมันจะเป็นแบบ เขียวเขียวกลมๆอะครับ <laughs> เนาะวันนี้ เขาจะมาแกงบ่าน้ำกันนะครับอ้าวหลักๆเขาก็จะมี นี่นะครับ บ่าน้ำหรือว่าบ่าน้ำเต้าเขาเนี่ยนะครับ ซอยเป็นประมาณชิ้น เอ่อ ใหญ่ๆหน่อยนะครับนอกเวลาเขาต้มซุปเนี่ยมันจะแบบ มันจะฮดหน่อยแล้วก็มันจะกลิ่นล้ำหน่อยไปไอ้ครับผมครับ อ้าวมาดูส่วนผสมแล้วโอ้โห ชุดนี้จัดเต็มเลย เชื่อว่า น้ำน้ำนี่จะนัวมากเลยนะครับ หลักๆก็จะมีหอมขาวนะครับ กะปิแกงนะครับ จะไข่ ห้าแห้งแล้วก็ พริกขี้หนูสวนเฮานะครับ พริกแดงเฮาเนี่ยนะครับพริกแดงเมืองเมืองมันเฮาเนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นมะนาวนะครับ วันนี้เขาจะแกงไส้ นี่นะครับ ในบ้านไปอย่างก็ จอมเบ็ดมานะครับได้ถึงป่าสะเด็ดช่วงนี้เป็นหน้าน้ำหลากเนาะมันเป็นหน้าฝนนะครับ เนี่ยเขาจะเอาไป ใส่เน็ตนะครับต่อไปเป็นห้าน้ำนะครับแล้วก็ โอมามิแล้วก็ปรุงรสเหมือนเดิมด้วยรสดีนะครับ ที่คาดมาได้นะครับ นี่นะครับมันจะเพิ่มความหอมเหมือนคล้ายๆเสมือนว่าแบบเหมือนแกงตุ้นแกงอย่างไรครับก้อมก่อนะครับ อ่าเดี๋ยวดูขั้นตอนการทำนะครับพี่ไอ้ครับถือว่ามาเอวหาน้องบ่าวนะครับเนาะ ขอบคุณนะครับที่เมตตาช่องน้อยๆช่องนี้บัดได้ละหนีกันไปไหนนะครับ อ้าวเดี๋ยวดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับเดี๋ยวสั่งน้ำพริกกันนะครับ ครับ เราตั้งน้ำคนเดียวก่อนเลย แล้วใส่
เจ้า ใส่ตะไคร้ลงไปเจ้า จากนั้นเขาก็
อ๋อตั้งนั้นเขาตักน้ำพริกกันเลยเอาใส่แค่ตะไคร้ไปก่อนเนาะ
เจ้า
อ๋อ
ตำเครื่องไปก่อนเจ้า กระเทียมเนาะเจ้าเนาะพริกหนูสวนแล้วก็ห้าแห้งเขาใส่ลงไปเลยเจ้า
ที่แนะนำเมื่อกี้เนาะ
เจ้า อุ๊ย
พี่ไอ้สังเกตดูนะครับสังเกตดูเครื่องเครื่องเคียงของ ชุดของวิธีนี้จะเยอะหน่อยนะครับมันมันจะทำให้ กระเพาะน้ำกงน้ำแกงนี่ออกมาประมาณแบบเข้มข้นรสจัดจ้านมากเลยครับ เผ็ดแซ่บร้อนนะครับ อ้าวต่อไปเขาใส่ กะปิแกงนะครับ
กะปิแกงเจ้าแล้วก็ ปลาร้าเขาเจ้าเขาใส่แต่ตัวปลาร้าก็ได้เจ้า
ปลาร้า
ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ค่ะ
นี่นะครับจะเพิ่มความหอมให้น้ำ แกงบ่าน้ำของเขาเนี่ยกลมกล่อมมากเลยครับพี่ไอ้ครับผม อ้าวหลังจากที่เขาโขลกละเอียดละกานะครับเขาก็จะใส่ ลงไปในน้ำเดือดเลยนะครับเด้อ ล้างโคกแค่น้อยหนึ่งเป็นที่เป็นห้อยนะครับพี่ไอ้ เขาว่าถ้ามันล่างนี่ตึ้มล้ำอ่ะ <laughs> ถือว่ามาเอวพอกันเนาะพี่ไอ้เนาะครับผม ขอขอบคุณนะครับพี่พี่ไอ้ที่ช่วยเมตตาช่องน้อยๆนะครับแต่งมาเอวกัน ยอดวิวร้อยสองร้อยน้องบาวก็ดีใจแล้วครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็ <laughs> ช่อง YouTube คนที่ทำจริงๆเป็นก็มีนักนะครับเนาะแต่ผมเขานี่ก็ เป็นแบบอาจจะบักเก่งนะครับแต่ก็ อยากให้พี่ไอ้ได้มาพอมาก้อยนะครับของกินล้ำๆนะครับเขาจะ รังสรรค์เมนูกันนะครับ อ๋อรอเดือดพริกเดือดกำนะครับผม อ้าวหลังจากที่เดือดได้ที่เลยว่าอะไร
เจ้า
<laughs> แม่บ้างก็ขจามอ่ะ
<laughs> เขาก็ใส่ผงปรุงรสไปก่อนนะเจ้าเนาะสักหน่อยหนึ่งเจ้า
อี อืม
เดี๋ยวให้มันเข้ากับมะนาวเขาเจ้า น้ำเดือดแล้วเขาก็ ใส่ น้ำเต้าหรือมะนาวเขาลงไปเจ้า
คนไทยห้องอาจจะมาน้ำเข้าเนาะ
น้ำเต้า
อ๋อ เออรสชาติจะออกมาคล้ายๆเหมือนแกงตูนกับว่า คล้ายๆกันกันมันก็
คล้ายๆเจ้า
คล้ายๆแกงตูนหรือว่าแกงบักก๋วยเตี๋ยวนะครับผมว่านะ
เผ็ดๆเปรี้ยวๆนิดนึง
อืมเผ็ดๆเปรี้ยวๆ
อุ้ย
หน้ามันจะเผ็ดแซ่บร้อนนะครับ
เจ้า อ่ะลองมันเดือดปุ๊บแป๊บนึงเจ้าก็ใส่ป่าเจ้า
จากนั้นเราใส่
เราจะใส่ป่าตีมันสุกจ้าก่อนนะเจ้าป่าสะเด็ดป่าลิ้มป่าดุกนะเจ้า
อื้อหือ
แอบดู อ่ะใส่ปลาดุกปลาหลิมก่อน ปลาขาวเขาใส่ที่หลังเจ้าเพราะว่ามันสุกเร็วเจ้า
เดี๋ยวมันจะล้วนเนาะ
เจ้า
อ๋อ
มันจะเละเกินไป อ่า
ตั้งมันเดือดสักพักหนึ่งนะครับเนาะ
เจ้าเดี๋ยวรอสักกำเขาก็โกนเนาะเจ้าเนาะ <coughs> ป่าธรรมชาติเขาเจ้าล้ำขนาด
อร่อยมากนะ
อร่อยมากหวาน
หลังจากที่เขาใส่ป่าไปแล้วนะครับเขาก็
เจ้าป่าเขาสุกละใส่บะนาวลงไปเลยเจ้า
อ๋อ
ปิดแก๊สแล้วเราใส่บะนาวลงไป
แล้วมันจะแบบแป้ยังแต่เจ้าเหมือนกันยังไม่รู้แต่เจ้าเหมือนกัน
เมนูต้มไก่แมงก็เจ้า พอแล้วเจ้า
โอ้
ใส่
มันนู่นนี่เพชรแซ่บเล่าแน่นอน
อ่า กำก่อเราลงไปจะได้หอมเจ้า วันไม่ไม่ใช่วันพระ
วันอาทิตย์กันลูก
ป่าวันนี้วันอาทิตย์หรือวันไหน
อ่า หอมขนาด
อืมฮะมันหอมมากพักเนี่ยใส่เยอะๆหน่อยมันก็
วันอาทิตย์หรือวันอะไรอย่างไง
ใส่เยอะๆเจ้า อ่ะอูมามิหรือผงนัวเฮาเจ้าอ่ะพอละเจ้า
เออห้ามใส่นักเด้อ
วันนี้
ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ
เออเออแล้วมันลักใส่กำลังเห็นไหม
บะใส่บะลักเจ้านี่ใส่หลายแซ่บหลาย
กูมันมี
ก็แต่ใส่ตั้งหลังเนี่ย
บะได้ใส่อ่ะ
ถ้าจากอะไร
โอ้สุดยอดหอม
โอ้โหแต่หอมมากเลย
ใช่ไหมพี่แป้งถ้าจากอะไร
ก้อนจิ้มกันแล้ว
ปีกอะเออเดี๋ยวปีจิ้มก่อนปีจิ้มก่อน
อือหือพี่แอนครับผม
ปีเร็วๆกิน
แกงมะนาวนะครับ
จะมาทำไมจะกอปี
มันจะ
เดี๋ยวปีจิ้มก่อนปีจิ้มก่อน
สุดคำบรรยายนะครับ
ปีจิ้มก่อนน้องเนาะ เดี๋ยวปีขอจิ้มก่อนเนอะ
อืม
ลูกบ่าวเจ้าบอกว่าปีแป้งกินหน่อยวะ ลูกบ่าว
ปีเร็วๆกินเลย
โอ้โหเป็นได้รสชาติ
พี่แป้ง
จับพอดีเจ้าพอแล้ว
อืม
พี่แป้งเค็ม
เจ้า
ไงพี่แป้งพี่ภูมิแล้ว
ปีปีปีจิ้มแล้วเจ้า
พี่ปางแล้ว
ปีจิ้มอร่อยมากพอแล้วแค่นี้แหละค่ะ
สวัสดีค่ะกันลูก
สุดยอดเลย
สวัสดีค่ะกันลูกพี่
สวัสดีค่ะ
อ้า
สวัสดีครับเอ่ออันนี้เราเก็บก่อนครับ
ว
มาตามบิวตี้
อืม เสร็จเนาะ
มา กัน
ครับจะได้น้องขอฝากสำหรับเมนูแกงมะนาวต้นบ้านเฮานะครับ
ไม่ได้กิน
วันนี้หากมีอย่างผิดพลาดประการใดน้องขอสุมาอภัยนะครับ จุดกดติดตามนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้เตือนนะครับเด้อพี่แอนครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ
บ๊ายบายเจ้า